สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทมนิตครับ มาแล้วฮะลงงานครั้งแรกเลยของ KOBELCO SK140 โมเดลที่ 11 นะฮะ นี่คือรุ่นล่าสุดเลยที่จัดจำหน่ายในเมืองไทยฮะ รุ่น 8 Infinity นะครับ จัดจำหน่ายมาอย่างยาวนาน แล้วก็ครองใจลูกค้าของโกเบนะครับ หรือว่าเป็นรถขุดขวัญใจมหาชนอีกค่ายหนึ่ง สายโกเบไม่น่าจะพลาดฮะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราพามาดูการทำงานนะครับ เปลี่ยนเครื่องมาใหม่ครับ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าเพียงแค่ minor นะครับ นี่คือ body change เลยครับท่านผู้ชม โดดเด่นที่สุดเลยก็คือหัวเก๋งนะฮะ หัวเก๋งถูกออกแบบมาใหม่ครับ ใหญ่ สูงแล้วก็กว้างขึ้นนะครับ แน่นอนนะ เครื่องยนต์ก็ต้องใหม่ตามครับ DNA ของโกเบนะฮะที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่รุ่นพี่นะครับ จนสู่รุ่นใหม่ล่าสุดยังคงรักษาเอกลักษณ์นี้ไว้นั่นก็คือเรื่องของความประหยัดความแรงความเร็ว และก็ความคุ้มค่านะฮะ นี่คือที่สุดของเทคโนโลยีของเขา ช่วงล่างครับ เหมาะเหลือเกิน LC ครับ ในขนาดรถพิกัด 14 ตัน ป้องกันการกระดกของตัวรถนะครับ กับบุ้งกี 0.6 คิว โหลด maximum สุดๆเลย น่าจะได้ราวประมาณสัก 1 คิวนะ เจอดินอุ้มๆเข้าไปฮะ ได้แน่นอนครับท่านผู้ชม เล็งผลแล้วว่าใช้เครื่องยนต์ใหม่ของ Isuzu น่าจะประหยัดขึ้นนะครับ ในบล็อกขนาด 3,000 ซีซี แรงม้าที่รีดออกมานะฮะ เหมาะสม กับปั๊ม อยู่ที่ 89 แรงม้านะฮะ ในขณะที่ปั๊มยังใช้เป็นปั๊มคาวาซากิ K3V เหมือนเดิม เขาบอกว่าแรงแค่นี้ก็เพียงพอนะครับ ในขนาดรถขุดพิกัด 14 ตัน เป็น size medium ครับ ขึ้นรถ 10 ล้อได้ เคลื่อนย้ายสะดวกครับ ไม่ต้องง้อ roll bed ดีขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม กับราคาที่เปิดตัวมาบอกว่าดีงามเลย 3,250,000 ครับ ส่วนใน rate ของการดาวน์การ PM สามารถที่จะสอบถามไปยังบริษัทอาริยะอีควิปเมนต์ได้นะฮะ มีศูนย์อยู่ทั่วประเทศไทยครับมากกว่า 30 ศูนย์นะฮะ เดี๋ยวเบอร์โทรครับผมขึ้นให้ส่วนกลางไว้ โหมดในการขับเคลื่อนนะครับ มาตรฐานจากโรงงานให้มา 3 โหมด เริ่มจากโหมด Eco นะครับ ดินหน้างานลักษณะแบบนี้ Eco สู้ได้สบายๆครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าไปเจอดินแข็งฮะขยับโหมดขึ้นไปหน่อยก็เป็นโหมด S นะครับ 2 โหมดนี้สู้กันไม่ไหวครับ ต้องเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด H นั่นก็คือ High Power Heavy Duty ครับ เหมาะเหลือเกิน งานขุดหินขุดดานนะต้องใช้โหมดนี้ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน 12 ลิตร ต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าประหยัดฮะ ถ้าใช้โหมด Eco ก็เริ่มตั้งแต่ 6 7 8 ลิตร ต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับลักษณะของหน้างานนะครับ นี่คือของใหม่เลยครับท่านผู้ชม กว่าจะคลอดกันออกมา test กันนานหลายเดือนพอสมควรครับ เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายน จนเปิดตัวเป็นทางการนะวันที่ 11 มกราคมเปิดตัวกันเรียบร้อยครับ จัดส่งล็อตแรกๆหนึ่งในคันนี้ครับที่อยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมครับก็คือล็อตแรกๆของเขาเหมือนกัน ซึ่งเราบอกว่าเป็นคันแรกของประเทศไทยก็ไม่ผิดเงื่อนไขนะฮะ ลูกค้าใจถึงฮะตัดเงินสดเลยเฝ้ารอมาแสนนาน ก่อนหน้านี้มีรถมือสอง เป็นเก่านอกญี่ปุ่นนำเข้านะครับ ก็ใช้ในเครือของโกเบเหมือนกัน สุดท้ายครับมาลงตัวที่ของใหม่เลย โดยมองว่าใหม่ไม่ต้องซ่อม ซื้อสดสบายใจครับ น้ำหนักตัวของรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะฮะห่างกันอยู่ประมาณครึ่งตัน ตัวนี้ 14.2 ตันครับท่านผู้ชม แน่นอนครับ หัวเก๋งมันดูหล่อดูล้ำดูทันสมัยขึ้นนะฮะ แต่ไม่มีลายไปเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีกล้องส่องหลังให้นะครับ ในสิ่งพวกนี้เขาเรียกว่า option นะฮะ option เสริมสามารถที่จะเพิ่มเติมกันได้ครับท่านผู้ชม ส่วนในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับ ก็ยังให้มาเพียบพร้อมอยู่ว่าจะเป็นตัวของสวิตช์ Emergency ตัวตัดเครื่องยนต์ตัดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดเขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของโกเบเลย นั่นก็คือในเรื่องของวาล์ว control นะผู้ชม สามารถที่จะสับได้ บางคนไม่ถนัด control แบบนี้ เอาเป็นแบบนี้ หมายถึงว่าตามแบบตามฉบับของคนขับตามบุคลิกเลยนะฮะ ด้วยลักษณะนิสัยอาจจะเคยขับค่ายอื่นมาก่อน มาเจอ control นี้ไม่ถนัดสันทัดปรับได้หมดเลยครับ ไฟหัวเก๋งที่ให้มานะครับ เป็นแบบฮาโลเจน แต่ว่าก็สว่างไสวเพียงพอฮะ ไฟสวิงยังคงเอกลักษณ์ท้าย ของโกเบครับ บ่งบอกว่านี่คือตัวท็อป แหมตอนนี้ก็มีในรุ่นของ SM มานะครับ นั่นก็หมายถึงว่าเป็น Standard Model Machine นะฮะ เป็นรุ่น Standard ไม่ได้เพิ่มออปชั่น เอาครับหวังว่าคงจะเป็นคลิปทางเลือกอีกทางหนึ่ง สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังลังเล ตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกค่ายไหนดีสำหรับเราครับพาท่านผู้ชมเข้ามาสัมผัสถึงประสิทธิภาพ การใช้งานแบบนี้นะฮะ นี่คือการออกแบบภายใต้หลักคิดที่ว่า Performance X Design นะครับนั่นก็หมายถึงการผสมผสานครับระหว่างประสิทธิภาพแล้วก็การดีไซน์ที่ลงตัวทุกมุมมอง รถขุดขนาดกลางครับอรรถประโยชน์หลายคนอาจจะมองว่าตักใส่10ล้ออาจจะดูช้าๆหรือว่าจะยกไหวหรือเปล่านะครับ ขีดความสามารถในการขุดลึกของเขาฮะสูงสุดเลยก็คือ6เมตรนะครับท่านผู้ชม ยืดไปไกลสุดก็8เมตรครึ่งนะฮะยกสูงสุดก็อยู่ที่9เมตรครับ แรงขุดปลายบุ้งกีนะครับสูงสุดเลย อยู่ที่110กิโลนิวตันเมตรนี่ผมตีเป็นตัวเลขกลมๆนะฮะจะได้ไม่จำสับสน ถ้าเกิดว่าพูดไปเป๊ะๆตามข้อมูลนี่ดูน่าเบื่อครับผู้ชม เวลาเรามารีวิวครับต้องหาอะไรที่มันจำง่ายๆ รหัสสียังทำกันตลาดต่อเนื่องนะครับสีเขียว หลายคนอยากได้สีพิเศษนะครับ ทางบริษัทบอกว่าสามารถสั่งได้ครับแต่ว่าก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ลักษณะนี้ครับลอกนาบาง สบายเลยครับ เร็วจัดจ้านเหมือนเดิมนะฮะ ความเร็ววงสวิง11รอบต่อนาที เอาจนตกเบาะนะครับ11รอบเนี่ย ไม่ช้านะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดครับยังคงคอนเซปต์ของโกเบไว้คงเส้นคงวานั่นก็คือเรื่องของความแรงความเร็วและก็ความประหยัดความคุ้มค่านะครับมากันครบเลย เปิดตัวที่ราคาค่าตัว 3,250,000 นะครับ ถือว่าน่าลุ้นน่าลุ้นฮะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรถใหม่นะครับใช้รถเก่าไปแล้ว3วันดี4วันซ่อมมาเล่นรถใหม่ฮะ ไม่ต้องซ่อมครับเอาเงินซ่อมเก็บไว้เป็นค่างวดค่างวดก็ไม่หนักหนาสักเท่าไหร่ครับในเรทนี้ น่าจะสู้กันไหวครับเข้าสู่หน้างานกันเต็มตัวแล้วจากนี้ไปฮะเราจะได้เห็นโกเบในรุ่น 140 LC 11 โลดแล่นในไทยเราเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกัน ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ